ดีครับนะครับห่างหายกันไปนานนะครับ ไม่ได้ไปไหนนะครับ โอ้โห ไม่ได้ลงคลิปลงอะไรเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับ พอดีนะครับเนี่ยนะครับไอตอที่ผมเสียบแดงอุดมทรัพย์ไว้เนี่ยนะครับมาดูดินะครับ ที่ผมมาถุงครอบไว้นะวันนั้นนะทำท่าจะติดนะ แต่พอพายุมาเหมือนเดิมนะครับ เน่าเข้าลำเลยครับนี่นะครับ เข้าลำเลยตอใหญ่ๆนะ ผมก็ต้องแก้ใหม่อีกนะครับ ก็คือต้องเสียบใหม่หน้านี่แหละนะครับ ช่วงหน้า อะไรนะ หน้าร้อนนี่แหละครับนะ เพราะว่าเสียบไปแล้วนะครับ มันไม่ติดเราก็ต้องแก้ใหม่นะครับ มันเป็นเรื่องธรรมดานะครับ มันแก่ด้วยเนาะนะครับ แต่ตอก็สวยนะใหญ่มากนะครับ แต่ ตอใหญ่อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะต้องเสียบใหม่นะครับ มาดูต้นนี้นะครับต้นนี้ติดเกือบทุกยอดแล้วนะครับ แต่ว่า เราต้องแก้ไขอีก2ยอด ยอดนี้นะครับ ไม่ติดนะครับยอดนี้ติดไหม ยอดนี้ติดโอ้ยังเหลือนิดเดียวก็จะติดเนาะ <laughs> เหลือปลายนิดเดียวเอาติดนะครับ ติดถือว่าติดนะครับ ต้องเลี้ยงกันไปนะครับ เนี่ย อันนี้ติดแล้ว อันนี้ยอดนี้ต้องแก้นะครับ แก้ไข นะครับ ผมนี่ยอดอื่นก็ติดนะ อันนี้แดงอุดมทรัพย์นะครับ ติดผมก็ทยอยแก้มาเรื่อยนะครับ แก้มาเรื่อยตัวไหนไม่ติดก็ยังแก้มาเรื่อยนะครับ พอดีผมก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ ช่วงนี้นะครับ เหตุผลไม่ใช่อะไรหรอกครับ ก็คือทำนู่นทำนี่นะครับ หลายอย่างแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ต้นไม้ก็ไม่ค่อยมีนะครับ ตอนนี้ ผมรอลุ้นเนี่ย นะกำลังจ่อดอกเลยรอลุ้นดอกมันเล็กๆเนี่ยนะครับเนี่ย ต้นนี้อะไรนะเนี่ย นะ ตอใหญ่ๆในกระถางปี๊บหนึ่งเนี่ย หรือจะขายหรือจะอะไรดี ยอดสมบูรณ์เลยเหลือเกินนะครับ นะครับ เดี๋ยว นี่ต้นนี้นะครับนี่พุ่มอย่างนี้นะครับ มันเดี๋ยวผมจะรอดูดอกก่อนนะครับท่านผู้ชมนะครับ มาดูต้นนี้นี่คือไฮไลท์ โอ้โหนะครับ สวยงามมากนะครับ รากเลยนะ นี่บัวสวรรค์นะครับตอนนี้ดอกซ้อนนะครับ ดอกซ้อนตอนนี้ดอกซ้อน มาดูต้นหนึ่งอันนี้เพาะเมล็ดนะครับ เพาะเมล็ด บางคนก็รอ <laughs> อะไรนะ รอจะเอาสินค้ามาลงขายนะครับพอดีผมก็ยังไม่ได้ลงเลย นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็ไม่รู้จะขายต้นไหนด้วยนะครับ ต้นนี้เนี่ยต้นนี้ก็รากสวยเนี่ย แต่ผมก็ยังไม่รู้ดอกเนาะพอไม่รู้ดอกคนก็ผมขายไปหลายรอบแล้วต้นเนี้ย นะดอกกำลังจ่ออีกแล้วนะครับนี่เห็นไหม กำลังจ่อแต่ว่าไม่ออกดอก ดอกมาทีไรก็เสียทั้งนั้น นะครับ เอาไม่อยู่จริงๆนี่ โอ้ยร้อน นะครับ ก็มาทักทายกันนะครับ ปกติก็ จะลงคลิป เนาะ ทุกแต่ก่อนนะลงเกือบทุกวัน <laughs> ช่วงนี้ไม่ได้ค่อยได้ลงเลยนะครับ ฝนก็เพิ่งตกไอ้นี่ก็น้ำก็เพิ่งแห้งนะครับเห็นไหมเนี่ย น้ำเพิ่งแห้งไปนะครับ มันตกทิ้งช่วงท้ายช่วง จะเข้าฝนต้นปลายฝนต้นหนาวนะครับ มันก็เลยทำให้ ต้นไม้เสียหายบ้างนะครับเนี่ยน้ำเพิ่งแห้งไปนะเนี่ยนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ลงเนี่ยเพิ่งจะเนี่ยเห็นไหมรอยผมลงมาเปียกหมาดๆเลยเนี่ยนะครับ เนาะก็มาอัปเดตให้ดูก่อนนะครับ ว่าทำไมหายไปไหนไม่ได้หายไปไหนนะครับ ดูต้นไม้นี่ <laughs> โอ้โห โอ้ฝนลงมาอะไรก็เสียหายหมดแล้วครับฝนถ้าฝนลงนะครับ ผม ไม่มีไอ้โรงเรือนนะครับ ถ้าฝนมาเนี่ยเสียหายหมดแล้วครับนี่ นะครับ เอาเจอต้นหนึ่ง ต้นแคระเลย เอาไหมเนี่ย ครับนี่ ต้นเล็กๆนี่ น่าจะสายพันธุ์เดียวกันกับต้นใหญ่ๆเมื่อกี้แต่ต้นนี้มันแคระนะครับ สวยงามมากเลยต้นนี้ นี่ ใครอยากจะได้ไม้แคระนะครับ กระถาง ผมใส่กระถางใหญ่เฉยนะอันนี้กระถาง12 นิ้วนะครับเนี่ยท่านก็เปรียบเทียบเอาแล้วครับ ต้นไม่ได้ใหญ่มากนะครับต้นนี้นะครับไม่ได้ใหญ่มากแต่สวยนะครับ เห็นไหม เตี้ยๆอย่างเงี้ยนะครับ สวยนะครับเนี่ยรากก็ตกแต่งไว้พอประมาณนะครับ เป็นรากธรรมชาตินะครับ เป็นรากธรรมชาติ ดูรากก่อนนะ มันเป็นรากธรรมชาตินะครับ ผมแล้วผมก็ตกแต่งผมตัดปลายรากออกนะครับ แล้วก็ตกแต่ง รากเขาไม่ให้มันพันกันนะครับ แล้วก็มาลงปลูกตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ต้นไม้ต้นเตี้ยนะครับ ไม้แคระนะครับ นี่นะครับ เป็นไม้แคระนะครับนี่สไตล์อย่างนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ใครสนใจก็ ผมต้นนี้ผมปล่อย600นะครับ600 บาทไม้แคระนะหายากเหมือนกันนะแต่ก่อนแค่แคระเนี่ยผมปล่อยเต็มเลยนะครับ200 300นะครับปล่อยไปแล้วนะครับ ตอนนี้600 บาทนะไม้แคระนะครับ ผมใครสนใจก็ทักมานะครับ 0980083074 นะครับ 0980083074 นะครับผม แล้วก็มีต้นไหนอีกเลย ไม้แคะ บางคนบอกทำไมมันแพงมันหายากครับ นะครับหรือใครอยากจะลองเลี้ยงแคะก็ ลองทักมานะครับผม นะฮะ <laughs> มันก็ไม่ถือว่าแพงนะครับ แต่ว่าสำหรับคนมีคอนโดคนอะไรนะครับ เลี้ยงไม้ขนาดนี้พอดีนะครับเอาใครอยากได้ไม้ใหญ่ล่ะนะครับนี่ โอ้แต่ต้นนี้อย่าพึ่งเลยนะครับ เนี่ย มันอะไรนะ รากสวยนะ แต่ตระกูลอะไรไม่รู้เนี่ย รากสวยเดี๋ยว รอก่อนนะครับ พอดีผม อะไรนะใบไม่มาพอมันจะจ่อดอกเนี่ยใบมันทิ้งนะครับท่านผู้ชมเนี่ยมันจะจ่อดอกใบทิ้งนะครับ อะไรมีต้นไหนอีกเอ้า ต้นนี้ก็ พอดอกจะมา อะไรอีกแล้ว ดอกจะมาก็เริ่มเสียแล้วต้นนี้ดอกขาวสวยนะครับต้นนี้นะครับเนี่ย แต่ก็มีคุณพี่จองไว้นะแต่ว่าผมก็ยังไม่ มันยังฟอร์มมันยังไม่ได้นะครับ ข้างบนเนี่ยเห็นไหม มันยังไม่หนายังไม่อะไรเลยนะครับนี่นะครับ ก็เลยไม่อยากจะปล่อยเท่าไหร่ ตอนนั้นปล่อย 3,500 นะแฟนบอกไม่ให้ปล่อย <laughs> ผมก็มีต้นเดียวไว้เก็บไว้อ่ะ อะไรเอาใจยาก นี่ต้นนี้ ต้นนี้เอาไว้ดูนะครับ ใบมันแผลบเลย ต้นนี้ก็เคยปล่อยแล้วนะครับนี่ พวกนี้นะครับ แต่ว่าไม่มีใครรับเนาะ ก็เลยต้องเก็บไว้นะครับนี่ ใหญ่นะ กระถาง 18 กระถาง 20 นิ้ว ปาก 20 นิ้วนะครับนี่นะครับ เอาต้นสีขาวนี่จำได้ละ ต้นสีขาวต้นนี้ แต่ว่าจะมีใครรับหรือเปล่าเนี่ย ใบก็เริ่มร่วง ดอกก็เริ่มเสีย โอ้ จะปล่อยอะไรแต่ละครั้งนี่ก็หา เนี่ยนะครับ กระถาง 16 นิ้วนะต้นนี้นะครับ กระถาง 16 นิ้ว แต่ไม่เต็มกระถางนะครับ แต่ไม่เต็มกระถาง ก็อยู่ประมาณนี้นะครับนี่กระถาง 16 นิ้วนะครับ ผม เป็นแท่งๆขึ้นอย่างนี้นะครับ แท่งขึ้นอย่างนี้นะครับ ผมนี่นะครับ ก็600 บาทเหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับ600 บาทนะครับถอนส่งนะครับตัวนี้ถอนส่งเด้อกำลังจ่อดอกนะครับ สีขาวนะกำลังจ่อดอกนะครับ สีขาว ขาวสีวานนท์หรือขาวอะไรเนี่ยนะครับกำลังจ่อดอกใครสนใจก็ลองทักมานะครับ 0980083074 นะครับ 0980083074 นะครับผม
ใหญ่เห็นแล้วรถปูนผ่านทางนี้ยัง
ยังเลยครับ ครับ
ทำไมมันบอกว่ามาแล้ว
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันเด้ผมยังไม่เห็นเลย
นี่ว่ะ
ไม่ได้สังเกตด้วยเด้
เพราะมันไม่รู้ทางรู้มันไปทางอื่น
รอมันตรงนี้ก่อนก็ได้ รอตรงนี้ก่อนก็ได้
มันว่ามันมาแล้ว
งั้นก็โทรลองต้องโทรกลับดู ลองโทรกลับดูครับกำลังถ่ายคลิปอยู่ครับผมนะครับผมรถปูนก็ <laughs> ตามหารถปูน <laughs> นะครับ โอ้นี่ใบร่วงหมดแล้วนี่สงสัยจะออกดอกมั้งนี่นะครับ ที่จริงผมไอ้รากแปลกๆผมก็ทำไว้เยอะเหมือนกันนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ปล่อยยังไม่จำหน่ายเนาะบางครั้งมันก็ฟอร์มก็ยังไม่ได้นะครับนะครับ ต้นไหนอีกอ่ะสองต้นแล้วเนาะดูรากตัวนี้ผมจะพามาดูรากตัวนี้นะผมจัดไว้เห็นไหมเนี่ยถ้าเวลาผมจัดเนี่ยผมจะใช้ไม้เสียบลูกชิ้นดามไว้นะครับต้นนี้ ตอนนั้นมันเป็นรากเหี่ยวๆเนาะนะครับต้นนี้ดอกซ้อนนะครับ ดอกซ้อนเดี๋ยวผมจัดไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวอนาคตผมก็จะเลี้ยงให้มันใหญ่ๆขึ้นมานะอันนี้12 นิ้วเต็มเปี้ยเลยนะครับ เห็นไหมพอรากมันกินแต่ละเส้นนะครับ เห็นไหมถ้าเราตัดตกแต่งออกนะครับ ถ้าต้นไหนนะครับมันมีฟอร์มนะครับ เราก็สามารถตกแต่งออกได้นะครับ ตกแต่งแล้วก็เลี้ยงนะครับ เอาแขวนตากไว้ก่อนนะครับ ให้มันเหี่ยวก็ช่างมันแต่อย่าให้เน่านะเหี่ยวให้มันเขียวๆนะช่างมันนะครับ แล้วเราก็มาจัดนะครับ ตกแต่งนะครับ ตกแต่งแล้วก็เอามาจัดรากนะครับนะ ให้เขาเป็นของใครของมันนะครับ แล้วคราวนี้เราก็จะสามารถเลี้ยงให้มันฟอร์มใหญ่ได้นะครับ ต้นไม้อย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้ารากขดๆเนี่ยมันฟอร์มมันก็มีอะนะครับ แต่มันยังไงอะมันกินใครกินมัน แล้วมันแย่งกันกินแล้วรากที่มันไม่ได้กินอาหารนะมันจะทำให้มันเน่าในอนาคตนะครับ มันเป็นอย่างนั้นนะครับ ผม เอ้ามันว่ากันไม่ได้นะต้นไม้เนาะก็แล้วแต่ต่างๆนานาแล้วครับ ผม เนี่ยต้นเนี้ย โอ้ต้นนี้ก็ สวยนะ ไม่มีใครชอบอันเนี้ย เนี่ย หรือจะเอาฮอลแลนด์ดอกลิปบิดผมเสียบติดแล้วเนี่ย แลบบิดมาเนี่ยตอฮอลแลนด์ เนี่ย ล่างนี้เลยนะครับ นี่ เสียบติดแล้วครับผมมีหนึ่งสองสามสี่สี่กิ่ง แต่ว่าท่านจะต้องไปตัดทรงพุ่มมานะครับนี่ดอกชั้นเดียวนะครับ ดอกชั้นเดียว ดอกสวยนะครับพวกนี้ดอกสวยนะครับ ผมเอาฮอลแลนด์มาเสียบนะครับ ผมนี่ นะครับ เอาฮอลแลนด์มาเสียบนะครับนี่เราดูรากเขาซะก่อน ก็จัดพอสมควรนะครับ นี่รากเขาจะขดขดเคี้ยวๆนะครับ มีความสวยงามนะครับ ผมก็คือเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ เวลาเรายกใส่กระถางขึ้นมา เรายกขึ้นมาอีกนะครับ มันก็จะมีความสวยงามนะครับ เป็นดอกชั้นเดียวนะครับแรบบิดนะครับ ผมใครสนใจก็ต้นนี้ก็ เอาไป700 บาทนะครับ700 บาทส่งพร้อมกระถางเลยต้นนี้ ได้ไหมเอ่ยได้อยู่เนาะส่งพร้อมกระถาง ท่านเอาไปเปลี่ยนกระถางใหม่ก็ได้นะครับ แรบบิดหรือว่า คิตตี้ก็ไม่รู้นะ มีอยู่สองอย่างนี่แหละครับแบบไม่แรบบิดก็คิตตี้สองอย่างเนี้ย ครับดอกชั้นเดียวครับผม ต้นนี้ก็สวยนะไม่มีใครชอบไปเนี่ยนะต้นเนี้ยนะครับ12 นิ้วเต็มเปี้ยเลยเนี่ยนะครับ ไม้ยักษ์นะครับ ผมไม้ยักษ์นะครับ วันนั้นขาย1,000วันนี้เอาไป800 บาทไป <laughs> ถ้าไม่มีก็ผมก็ต้องเปลี่ยนกระถางใหม่ละ <laughs> ลดเหลือ800 บาทครับ ไม่มีผมก็ต้องเปลี่ยนกระถางใหม่นะโอเค โอ้ยเนาะ อันนี้แดงอุดมทรัพย์อัปเดตให้ดูหน่อยนะครับแดงอุดมทรัพย์ตัวนี้นะครับ ใบกำลังมาเลย ดอกก็จะจอนะครับแดงอุดมทรัพย์นะครับ ใบมาดอกจอแล้วนะครับ ก็ พอเราเปลี่ยนกระถางนะครับ มันก็ธรรมดานะครับ มันก็ได้สารอาหารใหม่ขึ้นมานะครับ มันก็จะเริ่มแตกนะครับ สวย นะครับ รอดูนะครับต้นนี้สวยแน่นอนนะครับ ไอ้พวกตะไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะกากพวกนี้เดี๋ยวเวลาไม้สมบูรณ์นะครับ ไม้เขาจะปริเนื้อจะแตกออกมานะครับ พอแตกออกมาแล้วพวกนี้ก็จะร่อน อัตโนมัตินะครับ พวกนี้นะครับจะร่อนอัตโนมัตินะครับนี่นะครับ นะโอเคครับผมจากช่อง Bakhthong channel เด้อนะครับโอ้โหแดดร้อนมากนะครับท่านผู้ชมนะครับร้อนอย่างงี้เหมือนฝนจะตกอีกแล้วนะเห็นไหม เห็นไหมอย่างนี้แหละนะครับเข้าหน้าฝนเนี่ยโอ้ย หาเวลารีวิวก็ลำบากนะครับ มันไม่ใช่เข้าหน้าฝนสิปลายหน้าฝน แล้วก็ต้นไม้ก็ไม่สวยนะครับ มีต้นสวยๆก็ที่ผมรีวิวนั่นแหละนะครับเอานะครับท่านผู้ชม หลังจากนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับนะครับ ก็อย่าลืม ไม่ได้หายไปไหนนะครับเดี๋ยวผมได้โอกาสเดี๋ยวผมจะลงเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวขอให้ดูมีไม้สวยๆเดี๋ยวก่อนผมจะลงเรื่อยๆนะครับผมท่านข้องใจอะไรก็ทักถามมานะครับ ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ใต้คลิปเนี่ยนะครับ สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมขอบคุณครับ